AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมี ยินดีต้อนรับสู่ AiSarn คาเฟ่นะครับ ก็คือ ขายกาแฟสดนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ทำอะไรอื่นๆด้วยหลายๆอย่าง ทีนี้ผมจะมาพูดในส่วนของ <laughs> เอาเป็นความน่ารักแล้วกันนะครับ เป็นความน่ารักหรือเป็นความ ไม่คุ้นชิน ของ ของคนแถวๆนี้อย่างเงี้ยครับ คนในหมู่บ้านผมหรือคนใกล้ๆแถวๆนี้อย่างเงี้ยครับ ประเด็นก็คือ เขาไม่กล้าเข้าร้าน <laughs> บางทีมันก็บางทีมันก็ขำๆนะครับ บางทีผมก็รู้สึกว่า เออ เออ เราอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับเขาที่เขาดูแล้วมันดูหรูไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูแบบร้านดูดีร้านหรู แพงแน่เลยไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้าไปพูดคุย สนใจเรื่องผักสลัดแต่ก็ไม่กล้า ไม่กล้าเดินเข้าไปในร้านเพื่อพูดคุยอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆมา มาชมในภายในตัวร้านเลยละกัน คือมันไม่ได้มีอะไร ที่หรูหราหรือว่าอะไรเลยนะครับ เพราะว่าร้านผมมันก็ มันก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่งทำอะครับ มันยังไม่มีอะไร มันก็จะมีแค่ แก้วกาแฟเป็นหน้าต่างแก้วกาแฟอะไรต่างๆที่ผมชอบแค่นั้นเองอะครับ แล้วก็ อยากจะทำแต่ภายในร้านยังไม่ได้มีโซฟาหรือยังไม่ได้มีอะไรที่ ที่ผมตั้งเป้าไว้ว่ามันจะไปถึงตรงไหนอย่างเช่นเกี่ยวกับ ผมจะให้มันเป็นคาเฟ่ต้นไม้เป็นคาเฟ่ที่มีความร่มรื่นอยู่ภายในอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันยังไปไม่ถึงจุดนั้นเพราะว่า เงินทุนครับ เราต้องค่อยๆต่อยอดเอากำไรแต่ละส่วนมาค่อยๆต่อยอดมา มาทำให้มันเกิดในสิ่งที่ผมต้องการอย่างนั้นให้มันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นในส่วนหลักๆแล้วก็คือหนึ่งภายในร้านไม่มีอะไรเลยครับ ก็จะมี เอ่อใครหิวเรื่องใครหิวกาแฟใครอยากกินเครื่องดื่ม เครื่องดื่มร้อนเย็นอย่างเงี้ยครับ เราก็มีบริการให้ ก็เปิดเข้าไปไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆ ก็จะมีนี่ ก็จะมีตู้ชั้นวางของที่ผมเอา เอามาดีไซน์เป็นโต๊ะ แล้วก็มันกันน้ำนะครับ ผมใช้พลาสติกที่มันกันน้ำ เพราะฉะนั้นสามารถเอาแก้วกาแฟเอาอะไรมาวางตรงนี้ได้เลย โดยไม่ต้องกลัวว่าว่า มันจะทำให้ ตู้นี้ ผุกร่อนหรืออะไรต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นตู้ชั้นวางหนังสือที่เอามาประยุกต์ให้เป็นโต๊ะ แล้วก็มีเก้าอี้ เก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้เก่าๆ เก้าอี้เดิมๆของพ่อกับแม่ที่มีอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยครับ ผมก็มาทำก่อน เพราะยังไม่มีงบที่จะอะไรมากขึ้น ส่วนชั้นวางตรงนี้ ก็จะเป็นชั้นวางเก่าที่ผมเอาไว้ขายของตอนนั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะตั้งใจว่าจะเป็นเอาเป็นสินค้าออร์แกนิกต่างๆ จะมาวางขายที่นี่ให้เต็มไปหมด ที่ตั้งเป้าไว้นะครับแต่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะครับเพราะว่า เรายัง เรายังไม่มีอะไรเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับตรงมุมนี้ ก็จะเป็นโต๊ะที่เอามาจากในบ้านอย่างเงี้ยครับ เอาผ้าดำมาคลุมแล้วก็ขายกาแฟสด ขายโมก้าพอตอะไรอย่างเงี้ยกาแฟสดแบบหม้อต้มโมก้าพอตอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นตู้ชั้นวางอะไรของเดิมของผมเกือบหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่อยู่ในบ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมก็มาตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ของแม่ ที่มันมีสไตล์เดิมๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเอามา เอามาให้เพื่อนๆได้นั่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นภายในร้านของผมมันก็มันก็จะโล่งๆยังไม่มีอะไรตกแต่งอะไรมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องอายแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจว่าเข้ามาแล้วจะทำ มันจะหรูเกินไปอย่างเงี้ยครับมีบางคนนะครับลูกค้าบางคนถึงก็ถอดรองเท้าครับจากอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยครับผมก็เลยโอ้ไม่ต้องถอดเดินเข้ามาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นความน่ารักความขำๆความอะไร ไปแทนประมาณนั้นครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนสบายใจครับเข้ามาได้เลยในร้านไม่มีอะไรเลยครับแล้วถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะมาเที่ยวฟาร์มถ่ายรูปเช็คอินโดยไม่ต้องอุดหนุนอะไรเลยก็ได้ผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับถ้าผมว่าง ว่างจากไม่มีลูกค้าแล้วอย่างเงี้ยผมก็จะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฟาร์มเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรต่างๆที่ผมปลูกอยู่อะไรเงี้ยครับ ถ้าใครอยากจะมาเขาเรียกว่ามาอะไรนะมาศึกษาหาความรู้ มาอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับก็นัดหมายผมล่วงหน้าได้เราก็มาพูดคุยกันได้ประมาณนั้นเลยครับเพื่อนๆหลักๆก็ไม่มีอะไรเลยภายในร้านของผมผมก็จะเน้นอันนี้เป็นกล้องที่มันเสียไปหมดแล้วนะครับเป็นกล้องที่ผมสักผมผมใช้งานมาจน จนแบบสมบุกสมบันมาตลอดเกือบยี่สิบปีครับที่ผมใช้งานมันมาในแต่ละตัวก็แต่ละรุ่นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ มันก็จะกลายเป็น ความชื่นชอบของผมทั้งหมดมันจะมารวมอยู่ในนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายรูปอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นแบบว่าเออเป็นร้านที่ ร้านที่สื่อถึง ความรักความอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง อยากให้ทุกคนสบายใจครับ ว่า ไปในร้านไม่ได้หรูหรา ไม่ได้อะไรจนถึงขั้นจะต้องมานั่งถอดรองเท้าก่อนเดินเข้ามาภายในร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ชิวๆได้เลยครับ ประมาณนั้นครับผมอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นนะครับวันนี้ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ